ไปดูเรื่องของการอุปสมบทนะคะที่ผ่านมาค่ะสังคมส่วนใหญ่ก็เห็นว่าขั้นตอนและการกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะบรรพชาอุปสมบทนั้นมีความล่าช้านะคะซึ่งเรื่องนี้ทางประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการศาสนาวุฒิสภาก็มีการเสนอตำรวจท้องที่ค่ะให้ไปตรวจประวัติอาชญากรของผู้ที่จะบรรพชาอุปสมบทแทนกองทะเบียนประวัติอาชญากรหวังที่จะลดความล่าช้าคืนศรัทธาให้กับสังคมไทยค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการศาสนาในคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาถึงการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ขอบรรพชาอุปสมบทที่ล่าช้าว่าที่ผ่านมาสังคมส่วนใหญ่ก็เห็นว่าขั้นตอนแล้วก็กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะขอบรรพชาอุปสมบทนั้นก็มีความล่าช้านะคะส่งผลกระทบต่อความศรัทธาและก็ความเชื่อมั่นของประชาชนที่จะเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทก็เลยเสนอให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาทบทวนแนวทางการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ขอบรรพชาอุปสมบทโดยกระจายอำนาจให้สถานีตำรวจท้องที่ที่บุคคลนั้นๆจะไปขอบรรพชาอุปสมบทสามารถจะตรวจสอบให้แต่ปรากฏว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีหนังสือแจ้งผลการพิจารณายืนยันนะคะว่ามีหนังสือกำชับการปฏิบัติเพื่อให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจที่เป็นหน่วยงานในสังกัดมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องดังกล่าวโดยตรงเพียงหน่วยงานเดียวแล้วก็ให้ถือปฏิบัติตามแนวทางการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเคร่งครัดด้วยพลตำรวจโทสานิตกล่าวเพิ่มเติมว่าจากปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นทางคณะกรรมาธิการก็เลยเชิญสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจสำนักงานกฎหมายและคดีกองทะเบียนประวัติอาชญากรและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้ามาให้ความเห็นซึ่งที่ประชุมก็เห็นพ้องกันในสองประเด็นก็คือว่า ให้มีการกระจายอำนาจให้ตำรวจภูธรจังหวัดหรือว่าสถานีตำรวจท้องที่ดำเนินการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมได้ให้เกิดความรวดเร็วสะดวกต่อผู้ขอบรรพชาอุปสมบทตลอดจนส่งผลดีต่อพระอุปัชฌาย์ที่อาจจะมีความผิดพระวินัยจากการบวชให้ผู้กระทำความผิดรวมไปถึงยกเว้นกฎกระทรวงมหาดไทยในการกำหนดบุคคลซึ่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดโดยให้พระภิกษุสามเณรนักพรตและนักบวชจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของผู้ที่จะบวชป้องกันมิจฉาชีพมาสวมรอยเข้าบวชด้วยค่ะ
ข้อสองของกฎกระทรวงปีสี่แปดบอกว่า นักภิกษุสามเณรนักบวชนักพจน์ไม่ต้องมีบัตร เพราะนั้นถ้าถ้าถ้ายกเว้นตรงนี้ได้แล้วเนี่ยตัดข้อนี้ออกไปนะ ไม่ว่าจะเป็นใคร ภิกษุสามเณรนักบวชนักพจน์ก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ถ้ามีบัตรประชาชนมันจะสะดวกทุกอย่างตรวจสอบได้ไม่ให้ดูเหรออัตราโทษตามมาตราสิบเจ็ด ปรับไม่เกินสองร้อยบาทแล้วมันจะควบคุม อะไรได้ทั้งหลายทั้งปวงแต่ทั้งที่ทั้งนั้นเนี่ย เรากำลังอยู่ระหว่างการที่จะไปสัมภาษณ์เชิงลึกกับพระเถระ เถระท่านผู้ใหญ่เองว่าท่านเห็นด้วยไหมส่วนใหญ่ที่สัมภาษณ์มาแล้วเนี่ยเห็นด้วยหมดเลยถ้าแก้ปัญหาอย่างนี้ได้นะไอ้คนที่บวชผานเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนาเนี่ยจะน้อยไปหรือหมดไป ครับก็ฝากทุกท่าน ช่วยกันทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้อยู่ยั้งยืนยงคู่กับบ้านนี้เมืองนี้ตลอดไปครับ